ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้เรามาอยู่กับคุณยายท่านหนึ่งนะครับ ท่านเป็นใครอยู่กันไหนยังไง เดี๋ยวมารู้จักกันครับสวัสดีครับยายยายชื่ออะไรครับ
ชื่อน้อยจ้ะชื่อเล่นอืม
ยายชื่อน้อย เป็นคนกันไหนครับ
เป็นคนบ้านซาดตำบลหลุมข้าวเนี่ย
เป็นคนบ้านซาดบ้านซาดอยู่แถวไหน
บ้านซาดอยู่แถวบ้านเพิก
<laughs> แถวบ้านเพิก
<laughs> มันจะต่อบ้านเพิกจะติดถนนดำแล้วก็ออกมาจะเป็นโนนตะโกแล้วก็มาเป็นบ้านซาดบ้านซาดจะอยู่ท้ายสุดของตำบลหลุมข้าว
ออกมา อืม อืม ยายเป็นเรียกป้าหรือยายดี
เอาแล้วแต่สะดวกจ้ะ
เนาะเปิดเด็กเราเห็นก็เรียกยายเนาะ
อืม
คนกันเองก็เรียกป้าเรียกใครอายุมากเรียกพี่เนาะอ่ะผมเรียกป้าเรียกยายแล้วกันเอ่อยายเป็นคนกันไหนคนกำเนิดเลย
กำเนิดก็บ้านซาดเลย
บ้านกษาเลยพ่อแม่คนก็นี่เลยไหมหรือคนอื่นมาอพยพมา
ใช่ใช่ พ่อแม่ดั้งเดิมน่ะแม่เป็นคนแถวพุทธไทยสงฆ์พอดีพ่อ
อ๋อ
พ่อน่ะไปไปแบบขับเกียนแต่ก่อนเนาะ
อืมใกล้ๆกันเลยเป็นโคตรนาย
ลำ แต่ก่อนน่ะคืออดอยากก็ไปหากินใช่อดอยากไปหากินไปหาข้าวหาน้ำแถวนู่นมาก็ไปเจอกันแล้วก็เลยพอแต่งงานกันแล้วก็มาอยู่บ้านซาด
<laughs> อยากจน อืม อืมที่นี่ก็ตอนนี้มีลูกมีเต้าสักคน
สามคนจ้ะ
สามคนแต่งงานในการมาแล้วเนาะมีหลานอุ้มทุกคนแล้วเนาะ
มีหลานสามคน <laughs>
<laughs> อ่าไม่เป็นไรครับตอนนี้ก็เอ่อปกติตั้งแต่น้อยมาตั้งแต่แต่งงานมาเนี่ยอาชีพหลักๆของยายยายยายน้อยทำอะไรทำนา
ทำนา
ทำนาก็มีนาอยู่แถวระเวิงหลังบ้านซาดน่ะเนี่ยข้างหลังอ่ะเนี่ย
ทำ ใช่ ใช่ทำนาแล้วก็รับจ้างทั่วไป
อืม จ้างตัวไปเนาะ
อืมเขา
ข้าวน้ำแต่ก่อนบ้านเองเนี่ยอืมมันเหมือนกับปัจจุบันนี่ไหมอยากแล้งก็แล้ง
เหมือน
อยากโตก็ท่วมอะไรเงี้ย <laughs> มันเหมือนกันนี่ไหม
แต่ก่อนน่ะถ้าแล้งก็คือบางครั้งก็แล้งสามปีติดกันเหมือนกันนะ
คล้ายๆกันเนี่ย
ใช่ให้คล้าย
อ๋อ เวลาท่วมมีมาท่วมมาก็คือพูดเหมือนปีก่อนเนี่ย <laughs> คล้ายๆกันไหมนี่ไง
ๆท่วมส่วนใหญ่จะไม่ค่อยท่วมนะแต่เมื่อก่อนน่ะ
อ๋อไม่ค่อยท่วม
มันจะมาท่วมหนักตอนพศห้าสามห้าสี่เพิ่งเคยเห็นว่าเออมาก่อนนั้นจะมีท่วมครั้งหนึ่งแต่มันก็ไม่ถึงกับเอ่อเหมือนพศห้าสามห้าสี่อะ
อืมก็เคยท่วมบ้าง
มันจะ ก็เคยท่วมบ้าง
อาสามสีมันมันมันตกหนักโอเคครับ
ใช่มาตกหนักมันโลกเพิ่งระยะหลังเนี่ย
ทีนี้ครอบครัวคุณคุณคุณตายังมีชีวิตอยู่ไหม
ยังอยู่
ยังอยู่เนาะปัจจุบันนี้ทำอะไรครับ
ปัจจุบันตาก็ทำนา
ทำนายังแข็งแรงอยู่นี่
ก็พอทำได้
อืมคุณคุณยายอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้หกสิบสอง
หกสิบสองก็ยังก็ถือว่ายังสุขภาพยังดีอยู่ก็ยังไม่อายุมากเท่าไหร่นะก็ถือว่ายังหรือว่าร่างกายป้ายายเป็นยังไงหรือแข็งแรงอยู่ไหมหรือว่ายังยังไม่
ก็ก็ยังไม่
เดินเหินยังติดขัดอะไร
ใช่ยังไม่ปวดเข่าปวดอะไรอยู่นะแต่ก็มีแบบเป็นคนงานหนักเนาะก็มีแบบก็แก้อะไรนิดหน่อยแต่ไม่ถึงกับว่า
อ๋อ อืม
ก็ว่าปวดเข่านี่ปวดยุบๆไม่มี
อืมก็ถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงสมบูรณ์
ยังใช้ได้อยู่
เป็น เป็นโรคอะไรที่เขาชอบชอบไหมอะไรความดันเบาหวานหัวใจ อะไรจิปาถะโรคปอดโรคไอโรคหอบหืดมี
ไม่ไม่ชอบสักโรคเลย
ไม่ชอบ
ไม่ชอบแล้วก็ไม่เอาด้วย
<laughs> เราแต่ก็คนอายุหกสิบขึ้นเนี่ยส่วนมากก็จะมีความดันเบาหวานอะไรจิปาถะ
อา
ดูแลยังไงถึงสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์อย่างเงี้ย
ดูแล
กินข้าวยังไง
มีมีบุญเก่าหรือเปล่า
มีบุญเก่า
<laughs>
<laughs> ทำบุญไม่ดี
เลยเลย ใช่ ก็ ก็ปกติธรรมดาแบบเข้าไปก็กินพริกผักมั่ง
<laughs> อ๋อ
มีต้มมีแกงอะไรก็กินตามธรรมชาติบ้านเราเนี่ยแหละ
อื ม
แต่อาศัยว่า คือ สิบ สิบห้า ปีผ่านมาน่ะ
อืม
ก็ทำงานหนักแบบสีข้าวเนาะ มีข้าวก็ยกกระสอบเนี่ยก็พอยกได้
ครับ
ยกกีบข้าวมั่งอะไรมั่งเงี้ย
ครับ อ๋อ
ก็เลยถือว่าออกกำลัง
คือทำงานคือปัจจุบันก็ยังทำงาน
ใช่ ทุกวันนี้ก็ยังทำงานอยู่
ทำงานยังแบบค่อนข้างจะค่อนข้างหนัก
ค่อนข้างหนัก อยากพักเหมือนกัน <chuckles>
อยาก เหงื่อออก
ใช่
ทำนาใช่ไหมหรือทำอะไรปัจจุ
เอ่อสีข้าวจ้ะ
ที่ สีขาว
ทำนาน่ะยกให้พ่อบ้าน
อ๋อแสดงว่ามีโรงสีก็บ้าน
มีโรงสีกับบ้าน
อ๋อแล้วก็ยกเขาเอามาสีก็ยกขึ้นใส่
ใช่ๆ
มันก็บึมบึมบึม
อืม
นั่นก็อันมันคงจะร้อนเนาะไม่ใช่ห้องแอร์เนาะ <laughs> พอเหงื่อแตกสักๆถ้าเหงื่อออกปุ๊บนะมันจะวะไหมสบายตัวแต่มันจะล้าร่างกายถึงกลางคืนก็รับอะไรประมาณนั้นไหม
ใช่ อืม ก็ เมื่อก่อนน่ะหลับสบาย แต่เดี๋ยวนี้คือด้วย ด้วยอายุมากน่ะก็หลับมั่งตื่น
อืม
ตื่นแล้วก็เป็นธรรมดาของคนสูงวัย
คนสูงวัยก็รับรับตื่นตื่นอะไร
หลับ ๆตื่น ๆ
อืมครับ
แต่ก็ ก็ไม่ถึงกับเหนื่อย เพลียอะไรเงี้ย
ครับ
ก็พอทำได้งาน
อืมก็แสดงว่าไปโรงพยาบาลก็ไม่ค่อยได้มีนัดหมายกับหมอ
ไม่ได้นัด
ยก
หมอไม่นัด <chuckles>
อืมปกติคนแก่เขาก็จะทุกทุกวันนี้จะต้องไปรับยาโน่นนี่เดี๋ยวปัจจุบันนี่ก็เอาส่งมาให้บ้านแต่ป้ายังไม่มีประวัติอะไรเงี้ยนะ
ไม่ไม่ อาใช่ ยัง ยัง ยังไม่รับแบบนั้น
เรากับเอ่อจะถามกับสังคมแถวบ้านซาดยังไงนะครับช่วยเหลือสังคมไปวัดไปวาหรือช่วยในชุมชนยังไงบ้างครับมีเป็นกรรมการอะไรยังไงไหม
ก็ ไปวัด กรรมการหมู่บ้านนี่ไม่เป็น แต่เป็น
ไม่เป็น
ประธานของกลุ่มสตรีเป็นอสม
ประธานกลุ่มสตรีอสม
แต่ แต่ไม่ใช่เป็นประธาน
อ๋อ
เป็นอสม
อสม
แต่เป็นประธานกลุ่มสตรี
ครับ
แล้วก็ อสมนี่เป็นมานานแล้ว มา สามสิบ กว่าปีได้แล้วมั้ง ประมาณนั้นแหละประมาณสาม
อืมครับ
คือถ้านับตั้งแต่เขาเริ่มเป็น ผสส อะ
อืม
ก็ ก็เป็นมาหยุดมั่ง เป็นต่อมั่งอะไรกันนี่แต่ใน
อืมช่วยเขาบ้างเวลาเราว่าง
ใช่ ใช่
อืมครับ
ทั้งเขามีงานมีการก็
อืม
ช่วยเขา
ไปไปวัดไปวาในชุมชนแล้วก็วันพระแล้วก็ไปบ้าง
ใช่ วันพระ
ที่ธุระอาจจะไม่ได้ไป
ใช่ ๆ ก็ต้องมี <chuckles>
เช้าก็ใส่บาตรใส่อะไรโดยทั่วๆไปคนไอ้วัฒนธรรมบ้านเองเนาะ
ใช่ ใช่ จ้ะ
ครับวันนี้ก็มารู้จักป้าน้อยนามสกุลอะไรครับ
ชุ่มกลาง
ชุ่มกลางตรงท้ายโดยกลางคนโนนสูงแน่ๆเนาะ
<laughs>
<laughs> แล้วก็มารู้จักชีวิตเป็นการอย่างน้อยก็ได้เก็ตเล็กน้อยๆนะครับในการทำงานเหงื่อออกสุขภาพแข็งแรงนอนหลับอายุก็ประมาณนี้ก็ไม่มีโรคมีภัยถือว่าใช้ได้นะครับเวลาใครอยากได้เก็ตเล็กเก็ตน้อยก็ไปหากับป้าบ้านซาดนะคุณป้าถามใครก็รู้จักมั้ง
รู้จักอยู่นายาโมไปถึงยาโม
มีญาติมั้ง
มียาโมองค์ใหญ่มากเลย
<laughs> เนี่ยอ่า
องค์องค์องค์เขานั่นแหละ
ครับ
ไปถึงนั่นก็
อยู่แถวๆนั้นเขารู้จักกันเออในในหมู่บ้านเองมีจักครอบครัวครับมีมีหลายไหมชาวบ้าน
รู้จักหมดจ้ะ มีตอนนั้นมีร้อยเจ็ดสิบไม่นี่ไม่รู้เพิ่มไหมเนี่ยปีนี้ไม่รู้จะเพิ่ม
อ๋อคล้ายๆมี
อาจ
เอ่อครอบครัวมีหรือหรือชาวบ้านมีร้อยเจ็ดสิบหรือครอบครัวมีร้อยเจ็ดสิบครอบครัว
ไม่ อ๋อในหมู่บ้านน่ะ
มีคน
มีมี
ประมาณ
มีประมาณร้อยเจ็ดสิบครอบครัวอะไร
สิบ ครอบครัวอ๋อก็หลายเหมือนกันเนาะอืมโอเคครับวันนี้ก็มารู้จักคุณป้าน้อยนะครับอย่างน้อยก็เป็นปูชนียบุคคลท่านหนึ่งในการที่ของตนแต่น้อยดูแลลูกหลานจนเติบใหญ่ก็ตัวเองก็ยังมีสุขภาพแข็งแรงครับอย่างน้อยก็เป็นสามารถจะไปสอบถามข้อมูลในส่วนที่ท่านรู้ในหมู่บ้านชุมชนหรือข้อมูลในอดีตมานะครับวันนี้ก็ขอบคุณป้าน้อยมีอะไรจะคุยไหม
จ้ะ ไม่ <laughs> ไม่มีอะไรจะคุย
<laughs> วันหลังเราจะไปเยี่ยมโรงสีเขา <laughs> วันนี้ขอขอบคุณมากครับป้าน้อยครับสวัสดีครับ
เออ ค่ะ เอ็งจะมี